เตรียมกับข้าวรอแล้ว
สวัสดีค่ะ
เตรียมกับข้าวรอแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตากินข้าวน้ำลูกชายดินบ่กินน้ำพระเจ้า
แม่ไม่ยอมกินข้าวเลยรอกินข้าวกับลูกชาย
แกงปลาแกงปลาตำมะหุงค่ะ
นี่น้ำแซ่บ
เออแนวเสียบแกงเส้นผักกระแยง
ตำบักหุ่งแกงปลาครับ แกงปลาไส้
จ้า
น้องไม่สม
เอาไหมเอาไหมตำ
อันนี้แม่แม่นะนะป้าป้าเนี่ยเพิ่นมาซอยกันน่ะเตรียมงานกฐินครับ
เก็บเลยค่ะ
เขาแสดงว่ากินแล้วแล้วมั้งครับ
กินแล้วแล้ว
เหลือแค่แม่
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมบัดนี้เฮาเก็บขวดก่อน
มันเขาสิได้ตำบักหุ่งไหมบอก
ตำมะหุงไหมนะเอามา
หรือว่าแมทธิวตำไหม เออแมทธิวมาแม่แมทธิวมาตำบักหุ่งแล้วเร็วเพราะว่าทุกคนกินแล้วหมดแล้วเหลือแต่เฮ้าครับ แต่ว่าแม่ไม่ยอมกินนะรอกินพร้อมกับลูกชาย หาลูกไส้ หากินข้าวพร้อมลูกไส้แต่อันเนี้ยโซฟาแม่เอาออกหมดแล้ว เคลียร์สถานที่ไว้ทำบนรับแขกอะไรต่างๆนะครับเอาโซฟาออก แล้วก็อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเตรียมเพชรบุญครับ เป็นฉากเนาะ เตรียมไว้แล้วแม่เตรียมไว้นะครับ มารอบนี้ก็จะช่วยแม่ด้วย แมทธิวพร้อมไหม ให้แมทธิวไปตำส้มตำไปตำตำส้มตำแล้วจะได้กินข้าวกัน เพราะว่าแม่ทากินข้าวพร้อมเข้าครับ ไป ไปเลยแมทธิวเดินเข้าไป ไปตำบักหุ่ง นี่มือวางอันดับหนึ่งในการตำส้มตำมาแล้ว
อุ้ยแม่นี่ดีกว่าไอซีมน้ำเด้อ
โอ้ยแล้วสิประกาศตอบ
ยายกินแล้วบอก
กินแล้วจ้า
ยายกินแล้วเดี๋ยวตาเฮ้านี่แหละคนถามว่าไหวมันจะไปล้มก่อน
ถามว่าไหวแล้วหิว
อันนี้พี่สะพ้ายกำลังตากกันนี่แม่โอ้อันนี้แม่แกงไม่ค่ะ แกงเส้ปลาอย่างพี่นั่ง
ปลาปลาดุกจากปลาดุกนา
ปลาดุกนา แกงหน่อไม้สมใส่ปลาดุกนาครับกำลังหอมหอมหอนหอนเลยครับนี่ น่ากินเนาะ ใส่ผักกระแยงพร้อมอุ้ยหอมมวนมวน เดี๋ยวเราเอาเข้าไปข้างในกัน เอาข้างในไปข้างในกัน กินข้าวกัน
ถือขึ้นมาเรื่องอยู่
ให้แมทธิวเริ่มเลย ไม่แต่ว่าแมทธิวทำกับข้าวอร่อยมากตำส้มตำก็อร่อยมากอ่ะแมทธิวเริ่มเลยพร้อมแล้ว
ตัดเลยนะ
อย่าเผ็ดแห้งแล้วก็พอดีกิน เริ่มแล้ว
เหมือนเดิม
โอเค
ผงนัวอยู่ใส่นอ
เอออันนี้วัตถุดิบหลัก นี่ ซองนี้ทั้งหมดเป็นของแมทธิว
หัวใจหลักครับนอกจากปลาร้าแล้วก็ต้องมีอันนี้
ปล่อยแมทธิวตำส้มตำไปเรา
หมกกบพะนะมึงแน่หมกกบมึงแน่เฒ่ามึงแน่ว่าแม่นหมกน้อยๆเอ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนหมกแบบ
อันอันเนี้ยแม่ทำไว้รอหัวจักว่าลูกซ้ายสิมาให้แล้วกินไปถ่าย
้ย คักเนาะเจ็บ
เนี่ย
เป็นตัว
มกกบเป็นโตเลย
หมกไซโย
โอ้ยเบิ่งแน่
เอาข้านี่เลยบ่
เฒ่าจะ เฒ่าบ่ต้องเอาตองออก
บ่ต้องเอาตองออกไว้
เอาไว้จังซี่เลย
ทุกคนมาดูนี่มาดูใกล้ๆเร็วทุกคนมาดูใกล้ๆนี่
ไปลูกหลานไปเบิ่ง เว้ยเว้ยเว้ยแม่ยายนางเจ้า
ลูก รู้ว่าลูกซ้ายมาก
เอ๊ะเฮ็ดแต่เดือคนเดียว
รู้ว่าลูกซ้ายมากเทศไปถ่าลูกซ้าย
เพิ่นมา
บ่ยอมกินข้าวพร้อมถ่ากินพร้อมลูกแม่น่ารักมาก
ขายสองพ่อบ่
อันนี้ก็เป็นนึ่งไก่นึ่งไก่เนี่ย
มันมาตกพี่
เป็นสูตรพญาทงมาก
มาตกพี่อยู่ดอก
สูตรที่พ่อชอบมีแต่เนี้ยเป็นตาแซ่บ
กินข้าวแซ่บๆเด้อหวานเด้
คิดถึงโดนัทเลยเนาะ
อ
อันนี้เขาเริ่มจัดงานเริ่มเริ่มเตรียมงานตั้งแต่มือนี้เลย
เริ่มแม่นเพิ่นมาเฮ็ดอันขันไก่ยอง
อ
มาเฮ็ดฉัดอัน
ืม
ฉัดอันเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วเฮ็ดฉัดเฮ็ด
เตรียมงานกฐินตอนนี้มาเตรียมงานกฐินกันอยู่นะครับอยากจะแต่คนที่อยากจะร่วมบุญนะครับตอนแรกตั้งใจไว้ว่าทุกคนสามารถโอนเข้ามาในบัญชีเดียวแล้วเราก็จะแบ่งไปถวายสี่วัดไปทอดสี่วัดใช่ไหมแต่ตอนนี้เพื่อความแบบโปร่งใสมากที่สุดเดี๋ยวจะขึ้นเลขที่บัญชีวัดแต่ละวัดแล้วทุกคนสามารถโอนไปทำบุญเข้าตรงกับวัดได้เลยนะครับเอาเริ่มเลยก่อนเอากินก่อนเลยเอามา
กบเลี้ยงละลายมันบ่ค่อยได้กินดอกกบอันื
อ ม
นัวบ่
น้ำลายแตกก่อนเนาะเห็นหมกกบ
นัวอยู่บ่ อืม
แซ่บปะทำไมนะ
กินกิน
หมกกบแม่ใส่ปลากันเนี้ย
ตั้งใจเฮ็ดคือหยังนี่ตัว
แต่บ่แซ่บกับกล้วยแต่ละบ้าแม่นาง
ตื่นขึ้นมา
แซ่บคักเนี่ย
เอ้ย
อืม ตื่นขึ้นมาจัดการเลยข้าวหนึ่งที่หลังลูกมันสิเย็นก่อนว่าซั่น
อร่อยมาก ดูว่าลูกสิมาให้น้องกินไปทานเลย
เราจัดการเลยแล้วว่าลูกสิมาโดนๆลูกมากินข้าวนำเที่ยหนึ่งเนาะ
อืมแซ่บครับเนี่ยอร่อยมากเลย แซ่บครับ อันนี้นึ่งไก่สูตรพ่อพ่อชอบกินแต่ว่าปกติพอแล้วเส้นหนึ่งเป็นโตนะครับเนี่ย
หนึ่งเป็นตัวแม่หวานกินยาก แม่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้มันกินง่าย
แซ่บ แซ่บ แซ่บสุยางแล้วทั้งหมดเนี้ย แม่เฮ็ดไปทานนี่ ของชอบหมดเลย อืมแซ่บมากเลยแม่ เอาแม่คือพวกกินกบ
มากินคู่มือ อาไทยออก
แม่ แม่บอกว่ากินกบซุมือ อันนี้ส้มตำแมทธิวนะ อร่อย งั้นขอตัวทานข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆบ้านครับ